พาไปดูงานศิลปะร่วมสมัยนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดงานศิลปะร่วมสมัยและท้องถิ่นผ่านนิทรรศการวิถีศรัทธาอีสานนะครับมรดกวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบันซึ่งเป็นการนำเสนอวิถีความศรัทธาของพุทธศาสนาในภาคอีสานผ่านศิลปะวัตถุทางศาสนาที่สำคัญในภาคอีสานเช่นพระไม้ไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีนิทรรศการ วิถีศรัทธาอีสานมรดกวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบันโครงการวิจัยการบริหารการจัดการพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการนำเสนอวิถีความศรัทธาของพุทธศาสนาในภาคอีสานผ่านศิลปะวัตถุทางศาสนาที่สำคัญของภาคอีสานนั่นก็คือพระไม้และฮูปแต้มเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่ศิลปะท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญนะครับของพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมแห่งชาติและเป็นต้นแบบให้กับนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมแห่งชาติอีกด้วยนะครับโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวต้อนรับนะครับ
ค่ะ
และก็มีนักวิจัยอาจารย์นักศึกษาและผู้ที่สนใจในงานศิลปะเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็บอกนะครับว่าจากการที่ศิลปะทั้งสองแบบเป็นอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นในภาคอีสานจึงถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
และก็สมควรที่จะได้รับการสนับสนุนเพื่ออนุรักษ์ไม่ให้เลือนหายไปรวมไปถึงเป็นการเผยแพร่ให้รู้จักมากยิ่งขึ้นจึงเกิดเป็นงานนี้ครับงานนิทรรศการวิถีศรัทธาอีสานมรดกวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบันเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมแล้วก็ได้สืบทอดงานฝีมืออันล้ำค่านี้ไม่ให้เลือนหายไปจากสังคมไทย
ค่ะ
อีกทั้งนิทรรศการนี้ครับยังเป็นต้นแบบสำหรับนิทรรศการอื่นๆนิทรรศการผลงานศิลปะในท้องถิ่นที่จะนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมแห่งชาติต่อไปนะครับ
ศิลปะที่เรา ทำกันอยู่เวลานี้นะครับ มันก็มีศิลปะร่วมสมัยที่บางทีก็ไม่มี รากของศิลปะไทยอยู่สักเท่าไหร่ หรือบางทีก็ไม่มีเลย นะครับ เอ่อ เช่น ชอบแบบ K-pop J-pop อันนี้ก็ชอบไปโดยที่ว่า มันไม่มีอะไรของเราอยู่ในนั้นเลยนะครับ หรือว่า เอ่อ ชอบ ศิลปะแบบของฝรั่งที่อยู่ในมิวเซียม คลาสสิกของฝรั่งเนี่ยมันก็ไม่มีรากของไทยอยู่ตรงนั้น อันนี้เราก็ไม่ได้ขัดขวางนะครับ เพราะว่าศิลปะเนี่ยมันต้องการความร่ำรวย แต่ว่า เราจะทำได้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่เรามีรากของเราอยู่นะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เราก็มีราก ศิลปะ จิตรกรรมนะครับ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรมอะไรของไทยเนี่ยมัน มันอยู่ในหัวเราโดยไม่รู้ตัว
สำหรับนิทรรศการวิถีศรัทธาอีสานมรดกวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ นอกจากจะมีการจัดแสดงเผยแพร่ความรู้ศิลปะการทำพระพุทธรูปไม้ หรือชาวอีสานนิยมเรียกว่าพระไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีการวาดรูปแต้มหรือว่ารูปแต้ม กิจกรรมฝาผนังของวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเอกลักษณ์ถ่ายทอดเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาวรรณกรรมท้องถิ่นของอีสานโดยเฉพาะสินใส่อีกทั้งยังมีภาพกากหรือภาพจิตรกรรมแสดงถึงชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวอีสานด้วย ทั้งนี้ในงานนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีการเสวนาในหัวข้อความเชื่อท้องถิ่น การอนุรักษ์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศนะคะที่มาร่วมให้ข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ อาทิคุณอเล็กคุณแล่นนะคะที่ปรึกษาอิสระด้านการอนุรักษ์ประติมากรรมที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรก็มาร่วมเผยแพร่ศิลปะทางนู้นด้วยนะคะ
ครับ
และก็มีคุณแฮร์เรียต วอลเลส ผู้ก่อตั้งบริษัทวอลเลสซีเวล บริษัทออกแบบและผลิตผ้าทอที่สหราชอาณาจักรเช่นกันค่ะคุณอเล็กซานดราบอส
ครับ
พันธรักษ์มรดกแห่งชาติฝรั่งเศสรวมทั้งคุณโอลิเวอร์ลิน ประธานรองประธานสถาบันวิจัยการออกแบบไต้หวันเป็นต้นนั่นเองนะคะ